สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ NT Life in Italy นะคะ คุณอยู่กับแม่นุชสะใภ้อิตาลีแห่งเมืองเวนิสนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะแม่นุชจะพาเพื่อนๆนะคะมาพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับความสวยความงามนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะคะมาดูนะคะว่าที่อิตาลีนั้นก็มีครีมซองใช้เหมือนกันนะคะ ซึ่งที่เมืองไทยนะคะก็เรียกได้ว่าได้รับความนิยมแพร่หลายมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะมีขายทั้งใน 7-Eleven เองนะคะ หรือว่าอื่นๆเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะแม่นุชจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะว่าแม่นุชสะใภ้อิตาลีนะคะก็ใช้ครีมซองเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นตัวไหนนั้นติดตามได้กันในคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าการใช้ครีมซองนะคะในเมืองไทยนะคะหรือว่าในเอเชียนั้นค่อนข้างที่จะแพร่หลายมากๆเลยนะคะ อย่างบ้านเราเนี่ยก็เรียกได้ว่าใช้ครีมซองมาเป็น 10 ปีแล้วก็ว่าได้นะคะ ซึ่งแม่นุชก็เห็นบ่อยๆมากเลยนะคะใน 7-Eleven นะคะก็ซื้อมาใช้บ้างอะไรบ้างนะคะ ก็เรียกได้ว่านะคะการใช้ครีมซองนั้นเป็นสิ่งที่ประหยัดมากๆเลยนะคะเพราะว่าต้นทุนการผลิตนั้นน้อยมากๆนะคะ อย่างที่เราทราบกันนะคะ การที่ใช้ผลิตภัณฑ์นะคะที่เป็นขวดเป็นบรรจุในกล่องนะคะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะคะมันเป็นต้นทุนนะคะที่ค่อนข้างที่จะสูงนะคะทำให้ตัวครีมของที่เขาขายอยู่เนี่ยค่อนข้างที่จะมีราคาแพงนะคะ ดังนั้นทางเลือกใหม่นะคะของ บุคคลนะคะผู้คนนะคะที่ต้องการประหยัดนั้นก็จะหันมาใช้ครีมซองกันจะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ส่วนแม่นุชนะคะอยู่ที่อิตาลีนั้นการที่จะหาครีมซองก็เรียกได้ว่าน้อยมากๆเลยนะคะ ซึ่งมีในระยะหลังนี้เองนะคะเพิ่งจะมีได้ 2 ปีที่ผ่านมานี่เองนะที่แม่นุชสังเกตนะ อย่างมาร์กหน้าก็เหมือนกันนะคะ ซึ่งในยุโรปหรือในอิตาลีเนี่ยก็จะไม่ค่อยนิยมนะคะพวกมาร์กหน้าที่เป็นรูปสัตว์รูปอะไรต่างๆนะ แต่ว่าในปัจจุบันนี้เยอะมากๆแล้วก็หลากหลายมากๆนะคะ มีทั้งนำเข้ามาจากทางเกาหลีญี่ปุ่นอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็มีผลิตที่อิตาลีก็มีด้วยนะคะ ซึ่งแม่นุชก็ทำรีวิวไปหลายตัวเหมือนกันเนาะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะแม่นุชจะพาเพื่อนๆมาดูครีมซองที่แม่นุชใช้นะคะ ก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้อRoyal Beauty นะคะ ซึ่งในความรู้สึกของแม่นุชเนี่ยแม่นุชมองว่า ครีมซอง1ซองเนี่ยมันราคาประมาณ 2.9 ยูโรนะคะ ตีซะ3ยูโรอะตีซะ3ยูโรนะคะ ก็100กว่าบาทนะคะ ซึ่ง 1 ซองเนี่ยมันมี 15 ml นะคะ ซึ่งถ้าเราซื้อ 2 ซองเนี่ย 30 ml ก็เท่าไหร่ 5 ยูโร 6 ยูโรนะคะ ก็หมายความว่าเซรั่ม 1 ตัว 30 ml เนี่ยมันแค่ 6 ยูโรเองนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราซื้อเป็นขวดนะคะ 15 ยูโรเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นครีมเซรั่มทั่วๆไปเนี่ยก็จะประมาณ 10ถึง15 ยูโรแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่ามันถูกมากๆเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาก็ เป็นเซรั่มนะคะที่ใช้นะคะ มันเยอะมากๆเลยนะคะ มีทั้ง anti aging นะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นเกี่ยวกับพวกริ้วรอยอะไรต่างๆนานานะแม่นุชก็ใช้แบบว่าครบ ถ้วนเลยนะคะ มีกี่ตัวคือซื้อมาหมดเลยตัวต่างๆเหล่านี้นะคะแม่นุชก็ใช้หมดแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังเก็บไว้นะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวล่าสุดที่แม่นุชใช้นะคะ ก็ยังมีน้ำอยู่นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ มีส่วนผสมของน้ำมันกัญชาด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่แม่นุชใช้อยู่ แล้วก็รู้สึกว่า แม่นุชมองว่ามันไม่เลวร้ายเลยนะสำหรับครีมซองนะคะ เป็นเซรั่มแบบซองนะคะ ก็ซึมซาบได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะ ของยี่ห้อ Royal Beauty นะคะ ก็อยากถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศอิตาลีก็ดีนะคะ หรือว่าประเทศอื่นๆในแถบยุโรปนะคะ ก็ลองไปที่ร้าน ขายนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเกี่ยวกับใบหน้าต่างๆนานานะคะ คิดว่าน่าจะมีเกี่ยวกับพวกครีมซองเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะกว่าในก่อนๆมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าตอนนี้กำลังได้รับความนิยมนะคะ แล้วก็แม่นุชก็มองว่าเฮ้ยมันพกพาง่ายมากๆเลยนะคะ เวลาเราไปแบบ ไปเขาเรียกว่าอะไรอะต้องไปเดินทางไป vacanza ไปพักร้อนอะไรประมาณนี้นะคะ พกครีมนะคะ1ถุงก็สามารถที่จะใช้ได้แล้วนะคะ แล้วก็ประหยัดเนื้อที่มากๆเลยนะคะ เราก็ไม่ต้องแบบว่าควักครีมกระปุกใหญ่นะคะ มาใส่ในกระปุกน้อยนะคะ ก็ใช้ประมาณนี้นะคะ แล้วมันก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบพกพาให้เราแบบว่านำไปใช้ได้ด้วยนะ ก็เป็นว่านะคะคลิปนี้เนี่ยแม่นุชก็อยากที่จะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ว่าอิตาลีมันก็มีครีมซองให้ใช้นะนี่อีกอย่างหนึ่งก็ประหยัดเงินมากๆด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้เพื่อนๆนะคะสำหรับที่อยู่ต่างแดนนะคะ อยู่ในยุโรปอยู่ในอิตาลีก็ดีนะคะ ก็เอามาฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ซึ่งในความรู้สึกแม่นุชมองว่ามันไม่เลวร้ายเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าถามว่าเฮ้ยมันแบบมัน bright มัน bling อะไรขนาดนั้นไหมราคานะคะมันก็อยู่ในความแบบพื้นฐานนะคะ ราคาอยู่ในความพื้นฐาน สิ่งที่ได้ก็ไม่ได้แบบว่าเวอร์วังอลังอะไรนะคะ ก็เรียกได้ว่าซึมซาบดีแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าให้ความชุ่มชื้นนะคะกับใบหน้า แล้วเราก็ใช้ครีมที่เป็นมอยเจอไรเซอร์ทั่วๆไปเลยนะ ที่เพื่อนๆที่หาได้หรือว่าจะเป็นเคาน์เตอร์แบรนด์อะไรต่างๆนานาก็ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่กระเป๋าตังค์ของเพื่อนๆเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้แม่นุชฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับครีมซองในอิตาลีนะคะ ก็ส่วนใครนะคะมีคอมเมนต์หรือว่ามีครีมอะไรอื่นๆจะมาแนะนำกันนะคะ ก็สามารถที่จะเขียนนะคะ เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่นุชจะตามไปอ่านเนาะเอาเป็นว่านะคะคลิปวิดีโอนี้นะแม่นุชก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่ติดตามรับชมกันและพบกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง NT Life in Italy ให้แม่นุชด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ